สวัสดีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ วันนี้แอดเมย์ก็พาเลาะนะคะ ชมเลือกสวนไร่นานะคะ ทางหมู่บ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ ปลูกลงกล้วยนะคะ ลงกล้วยแล้วก็เลี้ยงปลาตามร่องน้ำด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ช่วงนี้เนาะ คนก็หันกลับมาแบบ ทำสวนทำแปลงผักอะไรลงไว้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เพราะว่า ตอนช่วงนี้เขา ที่ว่างเปล่าเนาะมันจะแบบ เสียภาษีเยอะ <laughs> เมื่อกี้แอดเมย์เห็นนกกระยางเต็มเลยนะคะ พอเราจอดรถเขาก็บินหนีกันไปหมดเลยนะคะนู่นนะคะ อยู่กลางสวนนู่นหนึ่งตัวนะคะ เห็นลำไรลำไรนั่นนะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่ที่ร่องน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็แอดเมย์จะเลาะไปวัดนะคะ ก็เจออะไรข้างทางเราก็ ถ่าย ชมแวะชมนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นสวนนะคะพระอาทิตย์ขึ้นแรงมากเลยนะคะ วันนี้แอดเมย์ก็ออกมาสายมากแล้วนะคะ เพราะว่า ถนนสายนี้ ถ้าออกมาช่วงเช้า จะปั่นจักรยานไม่สะดวกนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า รถจะเยอะมากๆเลยนะคะก็เป็นทุ่งนาดงตาลแล้วก็เป็นสวนเหมือนกันนะคะ ก็เป็นด้านหลัง ด้านข้างของหมู่บ้านแอดเมย์เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จอดแวะ ชมบรรยากาศธรรมชาติแอดเมย์เห็นนกปากห่างเยอะมากๆเลยนะคะเมื่อกี้นะคะ ก็เลย จอดรถนะคะตอนแรกแอดเมย์ยังไม่ถ่ายนะคะ เพราะว่าจะไปที่วัดเลย แต่พอดีเห็นนกนะคะ <laughs> เห็นนกปากห่างเยอะมากเลยเขาลงมาหากินเนาะ ก็เลยแวะ แล้วก็น้องเขาก็ บินหนีนะคะ พอเราจอดรถเขาก็บินหนีเลย ก็ เลยไม่ได้ดูเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ บินไปหมดเลยเหลือตัวเดียวนู่นนะคะ อยู่กลางร่องน้ำนู่นนะคะ อยู่กลางร่องน้ำนู่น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 ไกลๆนั่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคไม่เป็นไรนะคะ น้องเขาก็แบบกลัวเนาะเสียง ไปแต่เราก็ จะไปต่อกันนะคะ ก็วัดที่จะไปคงอยู่อีกไม่ไกล ก็วัน เอเมก็จะเลาะหา ชมบรรยากาศตามวัดต่างๆไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลาะเก็บทำคลิปไว้นะคะ แล้วก็ เมย์ว่า คิดถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ว่าจะขึ้น <laughs> ไลฟ์สด ทักทายพี่ๆน้องๆสัก วันละนิดละหน่อยเนาะ ก็ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่า ช่วงว่างวันไหนนะ ว่างช่วงไหน นี่ก็เพิ่งลงใหม่ๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพิ่งลงต้นไม้นะ เพราะช่วงนี้รู้สึกว่าปีนี้คน หันกลับมา พื้นที่ที่แบบว่างเปล่าอะเนาะ เขาจะมาแบบ ขุดทำคันนะคะ ทำคันทำเป็น ร่องน้ำเป็นคูร่องน้ำยกคันขึ้นมาแบบเป็น ทำลงแปลงผักกันนะคะ ลงกล้วยลงอะไรก็แล้วแต่เนาะ ไม่ให้มันเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าเนาะก็ดีนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวแวะที่วัดแรกก่อน นี่ก็เป็นโรงงาน ด้านข้าง ซอยนี้จะมีโรงงานเยอะแอดเมย์ก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปยาว ปั่นออกมานะคะก็ทำคลิปแค่แบบ มากลางๆทางนะคะ นี่บ้านทรงไทยสวยมากเลยอยู่ข้างในนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พอดีที่ <laughs> ทำคลิปเพราะเมื่อกี้นี้เจอนกนะคะ เจอนก ฝูงนกแบบโอ้แบบ เยอะมากๆเลยพอแอดเมย์จะถ่าย เอาบินหนีกันไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะธรรมชาติ ก็อยากเก็บ ธรรมชาติข้างทางไปนะคะเพื่อนๆแต่ว่า <laughs> รถมันเยอะรถมันเยอะ ซอยนี้เป็นถนนเมน หลักของตรงนี้ด้วยนะคะนี่นะคะ ปั่นน้ำนะคะ เราก็แวะริมทางตรงไหนแบบ บรรยากาศดีๆ ก็เป็น น่าจะไม่รู้เป็นคลองหรือเปล่าเพราะว่ามัน ถนนมันตัดผ่านหมดแล้วเนาะมันก็กลายเป็นแบบ แอ่งน้ำอ่างน้ำนะคะมีบ้านทรงไทยอยู่ด้านไหนนู่น ข้างไหนนู่นนะคะ ก็บรรยากาศดีนะคะเพื่อนๆค่ะท้องฟ้า สวยงามนะคะวันนี้ ท้องฟ้างามนะคะ แดด แอดเมย์สงสัยต้องถอดแมสออกก่อน <laughs> เพราะว่า เหงื่อออกแล้ว กล้องมันไอ้นี่นะคะ แว่นมันจะพร่านะคะเพื่อนๆ กล้องก็จะ <laughs> ขยุกขย่อยหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะขยุกขย่อยหน่อยนะคะเพื่อนๆก็แอดเมย์กำลัง บ้านนี้มีเรือด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะมีเรือ ไปค่ะไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อ เดี๋ยวแวะวัดข้างๆทางตรงนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูว่า วัดแบบก่อสร้างไปถึงไหนแล้วนะคะวัด ปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองไม้สักนะคะ นี่คืออะไร28 กุมภาถึง 3นะคะงานบุญประจำปีนะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าวนี่นะคะ ก็ มีหลายอย่างเลยนะคะงานบุญประจำปีรอยพระพุทธบาทนะคะจำลองไม้สักนะคะเริ่ม นี่ ก็เป็นเจ้าภาพนะคะข้าวทิพย์นะคะกระทะใหญ่ก็ 10,000 บาทกระทะเล็ก 1,000 บาทนะคะ นี่นะคะการแสดงนะคะเพื่อนๆค่ะ จองร้านค้า1 กุมภานะคะ วันที่28 กุมภาถึงวันที่3 มีนานะคะนี่นะคะ มีผีเสดิร์ด มารีวันนามารีวันนานะคะมินตรานะคะหินเหล็กไฟนะคะ แล้วก็ตรีชัยนรงค์นะคะวันที่28ผีเสดิร์ดนะคะ29ก็มารีวันนานะคะ วันที่1 มีนาก็เป็นมินตรานะคะวันที่2หินเหล็กไฟวันที่3ตรีชัยนรงค์นะคะก็งานปิดทองนะคะรอยพระพุทธบาทนะคะเพื่อนๆค่ะ ของวัด นะคะนี่นะคะก็มาดูความ ก้าวหน้านะคะในการก่อสร้างวัดสิงห์นะคะเอ็นเมย์ก็ไม่ได้มาแบบ หลายเดือนแล้วนะคะจากที่มาลงแบบไอ้นี่ให้นะคะมาลง บอกบุญให้รอบนั้นนะคะก็สถานที่ก่อสร้างก็ คืบหน้าไปเยอะมากๆแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวเอ็นเมย์ขอ จอดรถแล้วก็เดินรอบๆวัดนิดนึงนะคะว่า ไปถึงไหนแล้วนะคะเพื่อนๆก็ตอนช่วงกฐินแอดเมย์ก็เข้ามาไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะโอ้ยรถเยอะมากๆเลยก็เลยจอดรถ <laughs> ไว้ด้านข้างแล้วเดินเข้ามาพอดีเขาเสร็จงานกันแล้วนะคะก็เลยแอดเมย์ก็เลยไปต่อที่ วัดดอนนะคะไปวัดดอนเลยวันนั้นก็รถใหญ่เอารถมากับลูกชายก็เข้าวัดไม่ได้นะคะปรากฏว่า รถเยอะแล้วก็สถานที่วัดแคบก็ มันไม่สามารถที่จะเดินที่จะเอารถเข้ามาจอดได้นะคะวันนั้นก็เลยไปอีกวัดหนึ่ง นี่นะคะก็เป็นศาลาการประเรียนนะคะด้านขวามือนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมนนะคะก็กุฏิสงฆ์นะคะตอนช่วงเอ็ดเมย์มาถ่ายทำแล้วก็บอกบุญไปก็กุฏิสงฆ์แบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะตอนนั้นยังตอกเสาเข็มอยู่เลยนะคะช่วงเอ็ดเมย์มาแรกๆนะคะ ก็ยังทำการตอกเสาเข็มอยู่นี่นะคะ ก็มีกระเบื้องมุงหลังคาด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่ทราบรอยพระพุทธบาทอยู่ตรงไหนนะคะเพื่อนๆ
ทำการงานก็จะก้าวหน้า
นี่นะคะ
ทำการค้าก็จะก้าวไกล
ก็เป็นวัดแรกนะคะของเช้าวันนี้นะคะ
ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ
ที่เอสเมเข้ามา
จึงขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
ก็กุฏิสงฆ์ ก็ทำการก่อสร้างไปได้เยอะแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ
ร่วมทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง
ตอน
เปรียบเสมือนเป็นตะเกียงแห่งชีวิต
ที่เอสเมมาครั้งที่แล้วนะคะ กุฏิ
ชีวิตของเรา
สงฆ์ หลังใหม่ก็ยังตอกเสาเข็มอยู่เลยนะคะ
จะไม่มอดไม่ม้วย เหมือนไฟในตะเกียง
เอสเมก็มาบอกบุญรอบนั้นไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ที่มีน้ำมันคอยหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา
ก็วันนี้
จึงกราบโมทนาสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา
ก็มีโอกาสก็ แวะมานะคะเพื่อนๆค่ะก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ
ร่วมทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงในครั้งนี้
นะคะเพื่อนๆ
ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ให้ปราศทุกข์ปราศโศกปราศโรคปราศภัย
ก็ มันเช้าอยู่นะคะก็ยังไม่มีคนเข้ามานะคะเพื่อนๆค่ะ
อยู่แห่งใดให้ปีเปรมประเสริมศรี มีโชคช่วยรวยทรัพย์นับทวี
นี่นะคะ หอระฆังนะคะ
ให้ทุกท่านจงเป็นเศรษฐี
หอระฆังก็ ยังเป็น
มีแต่ความสุขทุกวันเทอญ
เดิมๆอยู่เลยนะคะนี่หลังคาดินเผาแบบ รุ่นเก่าโบราณเลยนะคะระฆังมีของนะคะเพื่อนๆค่ะ
ขอเชิญร่วมทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงตามกำลังศรัทธา
โบสถ์ก็ยังเป็นโบสถ์เก่าโบสถ์แก่นะคะเพื่อนๆ
เพื่อความสว่างไสวในชีวิต
ก็เป็นวัดเก่าโบราณนะคะสร้างในสมัย
การเติมน้ำมันตะเกียง จะทำให้ชีวิตของเรามีความเจริญรุ่งเรือง
กรุงศรีอยุธยานะคะเพื่อนๆโดยชาวมอญนะคะเพื่อนๆค่ะ
ดุจแสงไฟในตะเกียง ชีวิตของเราจะไม่ติดไม่ขัด
ก็รุ่นนั้นก็มีเจ้าอาวาสก็เป็นชาวมอญด้วยนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆค่ะดูนะคะ
ทำการงานก็จะก้าวหน้า ทำการค้าก็จะก้าวไกล
วัดยังอยู่โบสถ์ยังอยู่ในสภาพเดิมเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ จึงขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
นี่นะคะ
ร่วมทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง
ประวัตินะคะเพื่อนๆ
เปรียบเสมือนเป็นตะเกียงแห่งชีวิต ชีวิตของเราจะไม่มอดไม่มวยเหมือนไฟในตะเกียงที่มีน้ำมันคอยหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา จึงกราบโมทนาสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงในครั้งนี้
ได้รับนะคะ
ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ
วิสุงคามสีมานะคะ ในวันที่ 29 กันยายน 2210 นะคะพศ.นะคะเพื่อนๆค่ะ
ให้ปราศทุกข์ปราศโศกปราศโรคปราศภัย อยู่แห่งใดให้ปีเปรมประเสมศรี
นี่นะคะ
มีโชคช่วยรวยทรัพย์นับทวี
พศ.
ให้ทุกท่านจงเป็นเศรษฐี
2210นะคะเพื่อนๆเก่าแก่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
มีแต่ความสุขทุกวันเทิญ
ก็ประวัตินะคะ วัดสิงห์เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองนะคะสามโคกนะคะ
ขอเชิญร่วมทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง
มาช้านานสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะปลายแผ่นดินก็สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะคะ
ตามกำลังศรัทธาเพื่อความสว่างไสวในชีวิต การเติมน้ำมันตะเกียง
ต่อมาพศ
จะทำให้ชีวิตของเรามีความเจริญรุ่งเรือง
2112 นะคะเมื่อเสียกรุงศรีไปแล้วนะคะ
ดุจแสงไฟในตะเกียง
เมืองสามโคกจึงร้างไปนะคะแล้วก็
ชีวิตของเราจะไม่ติดไม่ขัด
หลบหนีจาก กองทัพพม่านะคะโดยพาครอบครัว
ทำการงานก็จะก้าวหน้า ทำการค้าก็จะก้าวไกลทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ
ออกจากเมือง อ๋ออันนี้เป็นชาวมอญนะคะชาวมอญที่อพยพเข้ามานะคะเพื่อนๆค่ะ
จึงขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
ก็เข้ามาอาศัยอยู่ย่านนี้นะคะแล้วก็ได้มาสร้าง
ร่วมทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง เปรียบเสมือนเป็นตะเกียงแห่งชีวิต
ปลูกสร้างบ้านเรือนอยู่แถวสามโคกนะคะทำให้
ชีวิตของเราจะไม่มอดไม่มวย
สามโคกเจริญรุ่งเรืองนะคะจนกลายเป็นเมืองสามโคกนะคะ
เหมือนไฟในตะเกียง
แล้วก็กลายเป็นจังหวัดปทุมธานีในปัจจุบันนะคะ
ที่มีน้ำมันคอยหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา
สิ่งสำคัญที่ยังคงอยู่คือสถาปัตยกรรมนะคะ
จึงกราบโมทนาสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา
ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะที่สะท้อน
ร่วมทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงในครั้งนี้
ให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมอารยธรรมและความเจริญรุ่งเรืองนะคะในยุคนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะ
ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ให้ปราศทุกข์ปราศโศกปราศโรคปราศภัย
ก็วัดนี้สร้างโดยชาวมอญนะคะนี่นะคะเพื่อนๆค่ะ
อยู่แห่งใดให้ปี เปกระเสมศรี
สภาพวัดเมื่อสมัยก่อนนะคะ วัดสิงห์สามโคกปทุมธานีก็โบสถ์ก็ยังคงเป็น
มีโชคช่วยรวยทรัพย์นับทวี ให้ทุกท่านจงเป็นเศรษฐี
รูปแบบโบราณโบราณอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ
มีแต่ความสุขทุกวันเทิน
นี่นะคะ โบสถ์นะคะ โบสถ์เก่าโบสถ์แก่
ขอเชิญร่วมทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงตามกำลังศรัทธา
ขลังนะคะเพื่อนๆค่ะเก่าแต่ขลังนะคะม
เพื่อความสว่างไสวในชีวิต การเติมน้ำมันตะเกียง
ีมาถ่ายทำภาพยนตร์บ่อยนะคะเอ็ดเมย์เคยมาตอน
จะทำให้ชีวิตของเรา มีความเจริญรุ่งเรือง
ช่วงเขาถ่ายทำภาพยนตร์นะคะตอนช่วงมีงานนะคะเพื่อนๆค่ะ
ดุจแสงไฟในตะเกียง ชีวิตของเราจะไม่ติดไม่ขัด
ก็รอบๆบริเวณวัดร่มรื่นมากๆเลยนะคะ
ทำการงานก็จะก้าวหน้าทำการค้าก็จะก้าวไกล
แล้วก็มี นี่นะคะ
ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ
โกศนะคะโกศที่เก็บนะคะ
จึงขอเรียนเชิญเจริญศรัทธาบรรดาสาธุชน
อัฐิของเจ้าวาดเดิมที่เป็นชาวมอญนะคะเป็น
ร่วมทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง
ท่านพญาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะชาวมอญนะคะ
เปรียบเสมือนเป็นตะเกียงแห่งชีวิต
เอ็ดเมย์ก็จำไม่ได้แล้วนะคะเคยมา
ชีวิตของเรา
ครั้งหนึ่งนะคะ
จะไม่มอดไม่มวย
ก็หลายเดือนแล้วตอนนั้นก็ยังอยู่ในการบูรณะ
เหมือนไฟในตะเกียง ที่มีน้ำมันคอยหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดเวลา
สร้างกุฏินะคะสร้างกุฏิสงฆ์เพิ่งจะตอกเสาเข็มนะคะ
จึงกราบโมทนาสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา
ดูนะคะ ความเก่าความขลังของวัดนะคะเพื่อนๆดูนะคะรอบๆนะคะ
ร่วมทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงในครั้งนี้
ก็ขลังนะคะเพื่อนๆทรงความขลังนะคะ
ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ
รู้สึกแบบ
ไม่ปาทุกข์ปาโศกปาโรคปาภัย
รู้สึกว่า <laughs> ปั๊บแป๊บนะคะแป๊บนะคะเพื่อนๆค่ะ
อยู่แห่งใดให้ปีเปกระเสมศรี มีโชคช่วยรวยทรัพย์นับทวี
อันนี้นะคะโบสถ์เก่าแก่มากๆเลยดูเสมารอบโบสถ์นะคะ
ให้ทุกท่านจงเป็นเศรษฐีมีแต่ความสุขทุกวันเทิน
ขึ้นตะไคร่ดำๆแบบนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ โบราณ เอฟเมเคยศึกษาดูนะคะคนที่โดนของนะคะ
ขอเชิญร่วมทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง
โดนของอะไรเงี้ยเขาจะมาให้
ตามกำลังศรัทธา เพื่อความสว่างไสวในชีวิต
เนี่ยนะคะแคะเนี่ยนะคะ
การเติมน้ำมันตะเกียง
ตะไคร่นะคะ รอบสีมารอบโบสถ์จำนวน 7วัดหรือว่า 7 อะไรสักอย่างหนึ่ง7หรือ 9เนี่ยนะคะ
จะทำให้ชีวิตของเรา มีความเจริญรุ่งเรือง ดุจแสงไฟในตะเกียง
แล้วก็เอาไปต้มนะคะ
ชีวิตของเรา
ไปต้มดื่มนะคะเพื่อนๆดื่มแก้
จะไม่ติดไม่
คลายมนต์นะคะ คลายมนต์จากคนสำหรับคนที่ โดนของนะคะสำหรับคนที่โดนของนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะนี่นะคะ โอ้ ขลังความขลังนะคะ เพื่อนๆขนลุกนะคะ ดูนะคะ ก็เจดีย์ก็เก่าแก่นะคะ เจดีย์มอญเก่าแก่นะคะ รอบๆวัดนะคะ ดูเพื่อนๆค่ะเอ็ดเมย์ชอบมากเลยนะคะ วัดเก่าวัดโบราณแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ คือนี่นะคะ อันนี้จะเป็นโบสถ์อะไรนะคะ เป็นโบสถ์มหาอุดหรือโบสถ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็เก่ามากๆเลยนะคะเพื่อนๆคะดูนะคะ คล้ายๆวัดแถวแถวทางอยุธยาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ความเก่าความอันนี้นะคะ แต่วัดแถวนั้นก็เป็นแค่ซากปรักหักพังนะคะ แต่ที่นี่นะคะ ยังคงใช้งานได้นะคะเพื่อนๆค่ะดูนะคะ ดูนะคะ โอ้ย ดู มีคนเข้ามาด้วยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ภายในโบสถ์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ภายในโบสถ์นะคะ
มีความเจริญรุ่งเรืองดุจแสงไฟในตะเกียง ชีวิตของเรา
พอดีมีคนเขามา แก้บนหรือยังไงไม่ทราบนะคะแอดเมย์ก็เลยไม่กล้าเข้าไปนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าโบสถ์แคบนะคะ ก็เดี๋ยว เขากำลังสวดอะไรอยู่นะคะเพื่อนๆก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะวันนี้แอดเมย์ก็พาเพื่อนๆพี่น้องๆนะคะมาล้อชมวัดเก่าโบราณนะคะนามว่าวัดสิงห์ปทุมธานีแห่งนี้นะคะแอดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะพามาชมวัดเก่าโบราณนะคะ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ <laughs> เมย์จะเดินตรงไหนแบบไม่ให้แบบนี่ได้นะคะ เพราะว่า เมื่อกี้นะคะเมย์ลืมนะคะยังไม่ได้เลาะ เข้าไปที่โบสถ์นะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวขอเมย์เข้าไปชมโบสถ์นิดนึงนะคะเพื่อนๆ ชมโบสถ์ ภายในโบสถ์นะคะ ก็เดี๋ยวรอ เดี๋ยวมาอีกทีตอนช่วงมีงานดีกว่านะคะก็ในโบสถ์นะคะในโบสถ์มหาอุดก็มีคนเข้าไป นั่งสวดมนต์หรือว่าแก้บนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพราะโบสถ์นั้นมีแก้บนด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะหลวงพ่อโต พระเก่าศักดิ์สิทธิ์โบราณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นพระเก่าพระแก่นะคะเพื่อนๆตั้งในสมัยพระบรม เพราะในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนาะเมื่อกี้แอดเมย์ไปอ่านก็ลืมแล้วนะคะพ.ศ. 2210นะคะ แต่วัดนี้นะคะแต่วัดนี้ชนชาวมอญมารู้สึกมาสร้างไว้เมื่อปีพ.ศ. 2112นะคะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าได้รับพัทธสีมาแบบก่อตั้งเป็นวัด ปีพ.ศ. 2212นะคะเพื่อนๆค่ะในประวัติเนาะเขาเก่าแก่มากเลยนะคะเอ็ดเมย์ขนลุกมากๆเลยนะคะก็ขอจบคลิปลงคลิปนะคะพามาชมวัดเก่าโบราณไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆค่ะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดเมย์ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะก็ บ๊ายบายค่ะ Thank you so much นะคะ for you support นะคะศรัญญาเม channel นะคะ all the time นะคะ and you coming นะคะ watching นะคะคลิปวิดีโอ my channel ศรัญญาเมนะคะ thank you bye bye.